Put a little dirt on them.
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Monkey King อ่า วันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกมเอ่อ เขาเรียกเกมอะไรนะ MILK CHOCO ใช่ไหมครับ ใช่มั้งอะไรแหละ อ่า วันนี้ผมจะมา เอ่อ มาเล่นเกมนี้นะครับ เขาบอกว่าเกมเนี้ยมันเล่นเอ่อที่หนึ่งยากมากเลยนะครับ เกมเนี้ย นี่นะครับ นี่ผมก็ไม่เคยเล่นเลยนะครับ ผมก็ เอ่อเพิ่งโหลดมาเล่นนะครับ เอ่อ เดี๋ยวให้ดูรหัสนะนี่ก็ยังไม่มีตัวเลยนะครับ เนี่ยเพิ่งอันนี้ก็เพิ่งเล่นได้ประมาณสักเอ่อสองสามตานะครับ ทดสอบฝีมือนะครับ <laughs> สองสามตาดูเงิน โอเค ก็น่าจะเป็นเอ่อโหมดนี้มั้งโอเคไปเขาบอกว่ามันที่หนึ่งยากนะครับ ผมก็ โซโล่ไปเลยสายเดี่ยว มาดูกันนะครับ อ่า มันก็ออกแบบค่อนข้างดีนะครับในเกม ผมก็ไม่เคยเล่นมาก่อนนะโอ้ยี่สิบสองคนนะ แต่ผมจะโอ้มันจะนานเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อไปตอนที่ เกือบเกือบจะ ลงเขาเรียกลงโหมดลงเกมนะ โอเคไปดูกันแล้วกัน โอเค ตอนนี้ก็คนค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ หรือไม่เยอะผมไม่รู้สิ ปกติคนเขาเท่าไหร่กันล่ะ อ่า เดี๋ยว มาดูนะครับสี่สิบคนจะไหวไหมครับ โอเค เลือกจุดเกิดตรงไหนจุดดีนะตรงนี้มีคน เอาตรงนี้แล้วกัน ผมก็ไม่รู้นะครับว่าตรงไหนมันมีของดีนะ ผมก็ลงลงมั่วๆไปนะครับ อ่า เห็นแล้วหนึ่งคน โอเค เดี๋ยวขอหาปืนแป๊บหนึ่ง เกมนี้ก็ออกแบบมา เอ้ย อะไรเนี่ย ขวาน เกมนี้ก็ออกแบบมา มาน่ารักดีนะครับ เป็น แนวน่ารักน่ารัก โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ผมจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่านะครับ ผมก็เล่น เอ่อ ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับ แต่อยากอยากจะลองดูนะครับว่าผมจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่ากี่ตาผมจะได้ที่หนึ่ง โอเค เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บวกเลยนะครับเนี่ย เออ ปืนพกเราสุดยอด นี่อะไรเนี่ย ระเบิดเปล่า อ๋อ ปฐมนะครับ ปฐม เดี๋ยวเรา ทางนู้น อันนั้นอะไร น่าจะเป็นชุดกบไหมครับ ใช่ไหมครับ ถ้าถามใครล่ะ ถามท่านผู้ชมเนาะ โอเค ชุดกบนะครับ ชุดกบ มันเล่นยังไงล่ะเนาะ skill ชุดกบ นี่อะไรเนี่ย ระเบิด โอ้ หมวกกันน็อกนะครับ บวก เอช พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กันแตก กันแตก โอเค โอ้ อ่าปืนอะไรเนี่ยลูกซองนะครับโอเคได้เวลาสายบวกแล้ว ผมเอ้ย ปืนมันจะซ้ำกันนะครับ เดี๋ยวมันจะเด้งออก มีดผมก็เอาไว้ป้องกันตัวนะครับ เดี๋ยวเราขอหาคนแป๊บหนึ่ง เจอแล้วหนึ่งคน ตั้งกบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่านะอย่านะกบเราของดีนะ อ่าผมผมว่ามันน่าจะอยู่ข้างหลังนั้นนะครับโอเคจัดไป ไม่เห็นนะครับไม่เห็นตรงไหนเนาะ อืม ใครโดนเขียดตะปาดผมยิงครับ เอ๊ะมันไม่อยู่ เดี๋ยวผมปั๊มครับปั๊มครับ โอเคตอนนี้เหลือสิบหกคนนะครับถ้าไม่นับกับผมชุดชุดชุด โอ้ยปืนกระเด็น มันไม่ดีกว่าหรอกครับแต่ว่าปืนนี้มีลูกเยอะนะครับผมเก็บมาสองแม็ก โอเคได้ปืนกลละ เฮ้ย ไม่ดีมั้งเราเพิ่งรู้จักกันนะ เฮ้ย แน่ ปืนผมกระเด็นไปนู่นละ แต่ผมจะบวกกับมันเลยนะครับเดี๋ยวขอสร้างความได้เปรียบนิดนึงโอ้ไม่น่าบวกแล้วแหละ กูไปละ โอเคเราก็จะไปออกประตูนู่นกัน ถือขวานวิ่งเลยนะครับ ไม่มีใครตาม เลือดมีแต่ผมไม่เห็น โอเคสวย อ่าหนึ่งคนหนึ่งคน ผมจะใช้พกนะไปเคาะมัน โอ้ไม่เคาะแล้วมันยิงรัวเลยเนี่ย เฮ้ยโอ้โหโดนไปทีนึง เฮ้ยแล้วกูวิ่งเข้ามาในเขตนี้ ปึ๊บ ตั้งกบครับผมรู้จัก ตัวนี้จำได้ โอ้ผมเจ็บนะครับผมเจ็บ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันอยู่ตรงไหน เฮ้ย โอ้สองสามโอ้โห ปั๊มปฐมแป๊บ ไม่ไหวครับเลือดเหลือสิบห้า โอ้โห โดนตัวหลังสอยไปครับ เอ่อได้ที่สิบสองนะครับ สำหรับใครที่อยากเล่นกับผมนะครับก็แอดมาได้เนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยเบอร์เนี่ยครับพิมพ์เบอร์มาเลยครับวิธีการแอดก็ไปที่โหมดนะครับกดไปที่เอ่อ
Okay.
อะไร เอ๊ะไม่น่าใช่ไม่ใช่แล้วแหละ ทำไม กดไปที่โหมดนะครับแล้วก็ทีมหลังจากนั้นเราก็จะแอดเพื่อนก็กดไปที่บวกนะครับ แล้วเราก็พิมพ์เบอร์เพื่อนไปแล้วเราก็แอดอันนี้ก็ใครไม่รู้เนี่ยอ๋อ โอเคไปดูตาต่อไปกันว่าผมจะได้ที่หนึ่งไหมครับ อ่า ห้องนี้ก็มีคนโอ้แปดล้านคนนะครับแปดล้านคน แปดล้านคนนี่นะอ๋อเก้าล้านคนละน่าจะที่หนึ่งไม่ยากนะครับ หรืออาจยาก แต่ผม ผมคิดว่าน่าจะง่ายนะครับ โอเค ไปเตะบอลกัน เฮ้ย เฮ้ย บอลเตะเอง ผีหลอก เกมนี้มีผีด้วยนะครับ ถ้าผู้ชมอาจจะยังไม่รู้มัน ดูดิ หมายเลขห้องมันเขียนว่าสิบสี่คนนะครับ มองไปมีอยู่ เอ่อ สามคนนะครับ สี่คนละ มีสิบห้าคน ผีหลอกครับ ผีหลอก จริงๆผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่าทำไมมันถึงเห็นแค่นี้ มันน่าอาจจะเกิดจากการ ไม่รู้ดิ อืม เพราะว่าตรงนั้นตรงไหนเนี่ย น่าอยู่เหลือเกิน อีกหนึ่งนาที เกมจะเริ่ม ถ้าหาคู่ไม่ครบ ก็จะเริ่มเดี๋ยวนี้แหละ เฮ้ย โอ้โห มันมีกระเป๋าด้วยนะครับ กระเป๋าตัวนี้ผมว่ามันเบ่งพลัง โอ้โห มั่วใหญ่เลยกู โอเค เอ่อ เดี๋ยวผมจะมาฆ่าพวกนี้นะครับ เดี๋ยว ผมคิดว่าน่าจะหาไม่ยากตัวพวกนี้มัน มันแบบมองดูง่ายนะครับ โอเค เฮ้ย
Okay.
อู้ ชุดสวยอะ ชุดวะสัน ชุดสวยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้ามันสนุกผมก็จะเติมนะ ถ้าผู้ชมอยากให้ เอ่อ ผมลองเล่นเกมอะไรก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมจะโหลดมาเล่นนะครับ แต่ว่าต้องเป็นเกมในมือถือนะครับ อันนี้ อันนี้ผมเล่นในมือถือนะครับ อ่า เกมที่ผมไม่เคยเล่นผมก็จะโหลดมาเล่นนะครับ เล่นได้ทุกเกมครับ เฮ้ย การเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ อ้าว เป็นไร อ๋อ มันบอกผมโหดเกินครับ มันเลยเอาผมออกจากห้องก่อน เนี่ย เซิร์ฟเวอร์ไม่เสถียร อ่า เป็นอะไรเนาะนี่ เข้าโหมดธรรมดา อ่า เข้าได้นะครับ อ้าว กลายเป็นโหมดนี้ใช่งั้น โอเค เฮ้ย เฮ้ย เดินไม่ได้ อ้าว กระโดดได้ แต่เดินไม่ได้ คืออะไร ใช้ skill ได้ แต่เดินไม่ได้ อ๋อ เดินได้แล้ว โอเค มา ผมก็จะจบอย่างโดยเร็วนะครับ อ่า เออ มาดิ เออ ผมรู้มันจะมาช่องนะ เอ้า มันมาช่องนี้ เอาไปดิ เอาไปกินดิ เออ บวกเลยครับ อุ้ย อู้ อู้ โอ้โห ผม ผมโหดกว่าอยู่แล้ว นะ ด่านนี้เขาให้ทำอะไรปะ ปั๊มถังนมใช่ไหม เออ เออ ไป ไปชิดถังก่อนนะ เดี๋ยวแตก เดี๋ยวแตก โอเค เฮ้ย มันมีตัวหัวกะโหลกด้วยเหรอ เฮ้ย โอ้โห ตัวนี้ skill เป็นไง ใครรู้ช่วยบอกผมด้วยนะครับ ผม เอาแตกไปดิ โอโด บอกแล้วผมแม่น นะ เกมนี้ผมเป็นนักปืนมาก่อน อืม โอ้ดินจาดินจา ดินจาจิ๊บจิ๊บอยู่แถวๆนั้นนะโอ้ดินจาตายก่อน เฮ้ยสีดำ สีดำมันมาจากไหนผมจะกระโดดชาร์จเลยนะครับเออเลือดเหลือสิบสองนี่แหละ โหดกว่าพี่ไม่มีแล้วน้อง เฮ้ยมันจะชาร์จผมเหรอ เฮ้ยเพื่อนมาช่วยหน่อยดิ เดี๋ยวผมหาทางชาร์จมันนะครับ โอ้ต้มต้มต้มไม่โดนดอกหนึ่งนะครับเฮ้ยข้างบน ตัวนั้นเหมือนเป็นตัวนายอำเภออาใช่ โอ้ยกระโหลกตายเอ้ยแตกแตก ผมเสียวไอ้ตัวนายอำเภอมันจะยิงผมนะครับ นี่ก็น่าอีกถังเดียวก็จบเกมแล้วมั้ง เอ้าแตกไปดิโถ บอกแล้ว โอเคจบเกมนะครับแล้วยี่สิบสองบาทก็เล่นประมาณสักสามชาตินะครับผมกะว่าจะซื้อเอ่อ เอ่อบาเลตนะเขาบอกว่ามันแรงมากเลยนะครับน่าจะเป็นอันนี้มั้ง นั่นแหละครับแต่ผมว่าจะเอาอักก่อนนะครับ คือมันแบบเท่อะมันเท่เออ อ่ะ แล้วตัวก็มีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยว ขอเข้าห้องแป๊บหนึ่ง ขอเข้าไป เอ่อจับคู่เดี๋ยวมันจะนานนะครับแป๊บหนึ่ง โอเคตอนนี้ผมก็ได้เอ่อเข้ามาอยู่ในห้องนะครับ โอ้ตัวนี้ผมไม่กลัวเลยนะครับไม่กลัวโอเคไม่กลัว ลงไปปุ๊บเดี๋ยวเขายิงตาย เอ่อโอ้ยทำไมแหลกๆ <coughs> ถ้ามีเสียงอะไรรบกวน ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีว่าบ้านฝนตก โอเคผมจะมาที่หนึ่งแล้วครับมั่นใจว่าตอนนี้ที่หนึ่ง ที่หนึ่งหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับ ผมเพิ่งจะลองเออเกิดบนบ้าน โอเค จึ๊บจึ๊บจึ๊บปืนเฮ้ยชุดนินจาผมจำได้ว่าไอ้นินจามันโหดนะครับ มีใครอยู่บนเอ้ย เฮ้ยชัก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  เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยผมแตกเออเป็นไงล่ะ ห้าลูกเท่านั้น ผมปั๊มยาอยู่หรือเปล่า ห้านัดเท่านั้นครับ โอ้โถ บอกแล้วมันกำลังไปเก็บอันปืนโอ้มันยิงผมโดนสี่นัดนะครับมันน่าจะยิงโดนตัวนะผมเลยเลือดยังเหลือเยอะอยู่เหมือนเดิม หรือเป็นเพราะเขาไม่มี skin ตัวนะครับถ้าเราเอ้ยเอ้ยบนบ้าน เดี๋ยวผมจะขึ้นชาร์จให้ดูนะครับบนบ้าน วิธีการขึ้นชาร์จก็ ดูจำแล้วนำไปใช้นะครับเดี๋ยวผมขอหาทางขึ้นแป๊บหนึ่ง ผมกลัวมันจะเห็นผมแล้วเกินโอเค เอ๊บผมก็จะหายตัว แล้วมันไปไหน เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันหาย โอ้มันไปนู่นแล้วมันเป็น มันวาร์ปได้นะท่านผู้ชมตัวนี้ โอ้ ตาย ถ้าผมไป ชาร์จมันมันจบเลยนะชีวิตมัน อ่าได้หมวกกันแตกมาแล้วแล้วผมก็เอ่อจะขอปั๊มยาแป๊บหนึ่ง คือเลือดมันไม่เต็มอ่ะใจไม่เต็มร้อย แต่ขอร้อยไปก่อน เกี่ยวอะไรกันโอเค อือหือยิงกันตายเต็มเซิร์ฟนะ มีลูกอมฟาดหัวด้วยโหดเกิน โอเคผมก็จะถือเป็นปืนกลนะฮะให้มันแบบกวนๆอ่ะ เออเกี่ยวอะไรกันวะหน้าไม้นี่แหละมา เราจะเข้าชาร์จไอ้อู้ซูเปอร์แมนนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีตัวเออเหลืออยู่ครับหายตัวแป๊บ ผมจะเข้าชาร์จให้ดูนะครับวิธีการชาร์จก็รอเข้าในมุมนี่ครับนี่ครับ เออนี่ครับนี่ครับนี่จบครับชีวิต ชีวิตเปลี่ยนนะครับเข้าจากทางหลังถ้าเข้าผิดชีวิตเปลี่ยนนะเข้าจากทางหน้าเขา เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดน ผมโดนนะครับผมโดนแล้ว เดี๋ยวผมจะเข้าชาร์จมันนะครับ ไม่รู้ว่าสิบสามลูกจะตายหรือเปล่าถ้ายิงไม่โดนหัวก็ ไม่น่าจะเป็นผลอันสำเร็จนะครับ ตรงนี้แหละเหมาะสม ไป ปึ๊บ โอเค เฮ้ยโอ้โหมันเห็นครับอือหือสเต็ปเขาดีแต่เขาเอ้ย มันใช้อะไรมันปืนอะไรมันวะ โอ้โห มีเยอะนะครับ หน้าไม้หน้าไม้นี่เราต้องเคาะๆมันไปเรื่อยๆนะครับเคาะๆไปเรื่อยๆ เฮ้ยโอ้โหติดอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันมันเปลี่ยนปืนมันเปลี่ยนมันมันเปลี่ยนปืน มันเปลี่ยนปืนอ่ะผมหนีก่อน เฮ้ยโอ้โหทางไฟ หายตัวแป๊บหายตัวแป๊บ อือหือเป็นไงสเต็ปล้วนๆตัวนี้ก็เอ้ยมีค้อนว่ะ เดี๋ยวเก็บอะไรไม่ถูกเลย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอาสไนออก เอาสไนเหลือสองลูกอีก เวรละมันเก็บยังไงอีก โอเค อืมผมพลาดอะไรไปหรือเปล่า โอ้หนึ่งลูก อันนี้ออกเฮ้ยชุดแมว โอ้ อ่าขอโอ้หกลูก โอ้เอาอันนี้ออกแทน แล้วก็อะไรอีกแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง โอเคแบบนี้ก็น่าจะได้นะครับ เรื่องของปืนก็ถือลูกอมไว้เลย แล้วขอปั๊มยาแป๊บ ปั๊มยาพยายามมองดูข้างซ้ายข้างขวานะครับเนี่ยเนี่ย แบบนี้นะครับสไน อืม มันน่าจะเห็นตัวนี้นะครับนอนเฮ้ยโอ้โห ไม่ได้การแล้วแบบนี้ ต้องชาร์จแล้วนะครับ สิบห้านัดเป็นผลอยู่แล้ว เฮ้ยโอ้โหโอ้โห มันทำอะไรมันวิ่งตับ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 เอาโอเค ผมว่าไม่น่าจะที่หนึ่งแล้วแหละครับที่แปดแต่อย่างน้อยก็อันดับก็กระดึบกระดึบมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมขอ อนุญาตฝึกฝีมือนะครับ สำหรับ จะเรียกว่า อี พี นี้ดีไหมล่ะ เพราะว่าผมก็แคสเกมไปเรื่อยๆนะครับ ผมไม่มีเกมเอ่อเป็นเกมประจำนะครับ โอเคสำหรับเรียกเป็น อี พี แล้วกัน อี พี นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ขอให้กดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ อ่า กดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ใต้ล่างคลิปนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ